สวัสดีเจ้าลำแต๊ๆกับแม่น้อยนะเจ้าวันนี้มาเจอกันแฮมแล้วนะเจ้า กินน้ำส้มบ่เจ้า วันนี้นั่งสาดที่ไปเล่นโยคะแต่แม่น้อยบ่ได้มาโยคะนะ
จะมัดผมจักป๊อกเนี่ย เนี่ย แต่ไม่ได้มาเล่นโยคะนะจ๊ะ
จะมาเนี้ยกินเจ้าวันนี้นะเจ้าเขาจะมาเนี้ยแกงสะแหล บางคนก็ฮ้องว่าสะแลนะเจ้าแต่แม่น้อยฮ้องสะแหลนะเจ้า แกงสะแหลนี่รู้จักก็เจ้า สะแหลเป็นจริงเจ้า เนี่ย สะแหลมันมีสองแบบสะแหลปุ้มก็คือเป็นอย่างอี้ เป็นปุ้มปุกลุกอย่างนี้นะเจ้าปุ้มปุกลุกปุ้มปุกลุก นะเจ้า และเห็นแบบก็คือสะแหลยาว แต่วันนี้ไม่น่าไปได้ซื้อมาเพราะว่ามันจะมึนๆวันนี้เราจะแกงสะแล ใส่สามจาน เครื่องปรุงของเราก็จะมีเนาะพริกแห้งหอมบัวหอมเตียมกะปิ เออไม่ได้ซื้อ มีฮะ มักฮาใส่ฮาเหี่ยน้อยก็ได้นะเจ้ามะขามมะขามเปียกเลยนะเจ้าให้มันส้มจอมลอม เพิ่มสีสัน
โอ้ยอะมะเขือส้มเจ้ามะเขือส้มแก่นน้อยนะเจ้า
โอเคครบแล้วเนาะเดี๋ยวไม่ได้ตำน้ำพริกก่อนแล้วเราก็จะแกงกันละเนาะเป็นนางเอกกินน้ำส้ม เปิ้งก็ เนี่ยกับข้าวเมืองกินน้ำส้ม
กักกุง
วันนี้นั่งป้อนละแม่ โอเค เรียบร้อย แม่น้อยตั้งน้ำเดือดแล้วแม่น้อยก็จะใส่จิ้นหมูลงไปแล้วนะเจ้า ใส่สามชั้นลงไป แล้วก็คดที่เข้าใส่เนอะ สูตรเด็ดของแม่น้อยต้องน้ำล้างครกเลยนะเจ้า รอน้ำมันเดือดก่อนเนาะถ้าน้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาสะแลใส่เข้าไปนะเจ้า น้ำเดือดแล้วแม่น้อยจะเอาสะแลเข้าใส่แล้วนะเจ้า แล้วก็เอา เนี่ย มะขามมะขามเปียกก็ใส่ไปนะเจ้า แม่น้อยชอบมันส้มส้มน้อย แกงสะแลของเราเจ้า พอสะแลมันใกล้จะเปื่อยแล้วเขาก็ใส่บะเขือส้มเข้าไปเลย แกงสะแลแม่น้อยก็ได้แล้วนะเจ้าเดี๋ยวแม่น้อยจะลองจิ้มก่อนเนาะรสชาติเป็นจัดใด จิ้มน้ำแกงมัน อืม เยี่ยม เผ็ดนิดๆส้มน้อยๆอร่อยกำลังเหมาะเจ้า ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงสะแลของแม่น้อยนะเจ้า
All this so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
และ แล้วเมนูแกงสะแลของแม่น้อยก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า
Everyone silent. Listen to my money talk.
มากินด้วย กันนะเจ้า ลำแต๊ๆกับแม่น้อยเจ้าขอบคุณเจ้า
Spend how I like it.
นักเจ้าสวัสดีเจ้า
Yeah, everyone know what I mean. Mean when it's a green, when it's a green, that mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want.